เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ คนแคะขี้มูก สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ค่ะ วันนี้ฟันนี่จะไปไหนคะ ไปสอบ
โรงเรียน
ไปสอบใช่ไหม วันนี้สอบวันแรกใช่ไหมคะ เป็นอะไร เป็นน้ำมูกอะไรมาเดี๋ยวเราอูเช็ดให้หน่อยเร็วอ่ะ เช็ดมูกก่อน อ่ะ ห้ามแคะจมูกนะ เข้าใจไหมลูก นี่แม่อูนะคะ มีอะไรคะ
มก
หมึกกรุบที่เราไม่ได้กินมานานแล้ว เฌอเบ็ทว่าสีส้มกับสีแดง สีส้มใครชอบกิน และสีแดงใครชอบกิน พี่ออมเล็ตชอบกินเหรอ พี่ออมเล็ตไปไหนเนี่ย ทำไมนานจังเลยอ่ะ
มีบุตรกบ กบ มกบ
เอาไปวางไว้ข้างๆรถอะออมเล็ตเดี๋ยวแม่อู วางไว้ เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปกันก่อนนะคะ เฌอเบ็ทว่าสีส้มกับสีแดงอันไหนมากกว่า
อะไรกว่า
ออมเล็ต ออมเล็ตว่าสีส้มกับสีแดง แม่อูได้สีไหนมามากที่สุด
สีส้ม
สีส้ม
สีส้ม9อันสีแดง8อัน
เอ้ย แอบอ่านไลน์เหรอ ฮะ
ก็ตอนที่หมาคุยอยู่ตอนวันอังคารเรื่องแอบ ดูอะ
จริงเหรอ แล้วจำได้ด้วย แต่น้าอ้อมบอกว่าน้าต้นเอาไปกินซองหนึ่ง ไม่รู้ซองสีแดงหรือซองสีส้ม เป็นไรปะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วรีเทนเนอร์ไปไหนคะ
จะตอนตี
มาดูกันดีกว่าว่าไหนมากกว่า จริงที่เหมือนที่ออมเล็ตพูดหรือเปล่า ไหนทำโบดีๆ เฮ้ย สีส้มมากกว่าใช่ไหม
ใช่
เอาไปกี่ห่อ เอาไปนิดเดียวก็พอลูก
เฌอเบ็ทจะเยอะขนาดนั้น
เอาเป็นหนึ่งห่อ
ไม่ต้องเอาไปเยอะ ฉีกแล้วก็แบ่งไปลูก ลูกจะกินอะไรเยอะแยะ
ดีขึ้นหน่อย
เอาไปแค่2ซองก็พอ
เอาไปสี่ซองได้ไหม
น้องไปแค่2 ออมเล็ตเอาไป4
เอาไปสาม
เอาอันนี้สองอันนี้สองได้ไหม
เอาสาม
แล้วน้องเฌอเบ็ทอ่ะ กิน สีแดงได้ไหม
ไม่ได้
เอาอันนี้สองสีส้มสอง
ได้
แล้วที่เหลือแม่อุ๊ยกิน
แม่อูไม่กินหรอก แม่อูอาจจะแบบ
ลดน้ำหนักอยู่
อาจจะลดน้ำหนักอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันหายาก อันนี้น้าอ้อมเป็นคนซื้อให้นะคะ น้าอ้อมก็คือน้องสาวแม่อูนะคะ ซื้อมาจากแถวบ้าน
น้าอ้อมเจอได้ไง
ก็แม่อูฝากอะบอกว่าน้าอ้อมอยู่เจอแถวไหนก็ซื้อมาให้หน่อยนะคะ แถวบ้านเรามีไหม
ไม่มีเลย
อันนี้สองอันพอดีเลยสามอัน
ไม่มี เราไปหาเกือบทุกวันเลยเนาะออมเล็ตเนาะ ไม่เจอเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ออมเล็ตเอาไปกี่ซอง เฌอเบ็ทเอาไป3
หายไปไหนสี่ซอง
เร็วๆ เร็วๆค่ะ
หายไปไหนอ่ะ ไม่เห็นแค่
แม่อูไม่อยากซื้อใน ไม่อยากซื้อในแพลตฟอร์มอื่นนะ เพราะว่า มันแพงกว่าในเซเว่น ในเซเว่นซองละ25 บาท ไหนคำไหนซื้อในแพลตฟอร์มอื่นบ้าง กด1ให้แม่อูหน่อย แต่แม่อูไม่ซื้อนะ เพราะว่ามันแพงเกินไป 25 บาทก็แพงแล้วเนาะ มีแค่6ซองเอง
มาไปหาน้าอุ้มมา
ใช่ มาม่าไปหาน้าอ้อมมา
ตรงไหนอ่ะ
ไปเมื่อวาน
นาอุ้ม นาอุ้ม นาอุ้ม
น้าอ้อม ไหนพูดใหม่ดิ
น้าอุ้ม
น้าอ้อม เฌอเบ็ท เป็นอะไร เป็นอะไรคะวันนี้ เออหน่อยใช่ไหม เอาออมเล็ตเอาไปกี่ซอง เอานะ ออมเล็ตเสื้อเปียกหมดแล้ว ใช้เช็ดขี้มูกได้ยังไง วันนี้แต่ละคนสองคนนี้เอา เช็ดขี้มูกกัน
มันอ้วนน่ะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ เอาถุงนู้นมาให้แม่อุ
มาดู
น้ามันอ้วนน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรมาแม่อุ ไหนขอดูหน่อย ออมเล็ตเอาไปกี่ซองคะ ออมเล็ต
สี่ค่ะ
4ซอง อันไหนอร่อยกว่า
สี่
อันไหนเผ็ดกว่า อันไหน สีแดงเผ็ดกว่าเหรอ
สี่
เพื่อนๆชอบกินซองสีแดงหรือว่าสีส้ม คอมเมนต์ให้แม่อุ๊ดหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวออมเล็ตจะไปโรงเรียนแล้ว วันนี้มันสอบวันแรกของวิชาภาษาไทยใช่ไหม ใช่ไหม
หลอกคณิตศาสตร์
ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ สอบผ่านนะคะ อันนี้ปลายภาคแล้วนะคะทุกคน ตั้งใจหน่อยนะลูก เข้าใจไหม
มาดูหนู
อะไรอะ ไปขึ้นรถเร็วทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ่าย หมึกกรุบนะคะทุกคน ดีใจไหมที่ได้
ดีใจค่ะ
กว่าจะได้นี่นานไหม นาน ไม่กินไม่ได้เหรอ ไม่กินไม่ได้เหรอลูก
คะ
ไม่กินไม่ได้เหรอ
แค่ไม่ได้กินเวลาเฉยๆ
อ๋อโอเค
แค่บอกเฉยๆ
ขอบคุณนะอ้อมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ค่ะ